สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วง Paknarin Beauty ช่วงนี้นะคะ โอ้โห พี เอ็ม สองจุดห้า มาแรงแซงทางโค้งทะลุทะลวงมากๆ หัวหินนี่บางวันขึ้นแบบตัวเตือนส้ม บางวันขึ้นตัวเตือนแดงน้อยวันมากจะขึ้นตัวเตือนเขียวนะคะ ในช่วงนี้นะพี่ภัคเชื่อว่าหลายๆพื้นที่เนี่ยก็ค่าฝุ่น พี เอ็ม น่าจะเยอะแบบนี้แหละ และปัญหาที่ตามมานะ หน้าเนี่ย มีผื่นมีผดมีสิวเกิดจากการอุดตันนะมาเลยค่ะ สิวผดสิวผื่นสิวเม็ดเม็ดนะคะ แล้วพี่ภัคเนี่ยก็เป็นคนที่มืออยู่ไม่นิ่งด้วยสิ พอมีสิวก็เริ่มแกะ พอแกะแล้วเป็นไงเนี่ยมีจุดด่างดำนะ เริ่มมีจุดแดงๆ และช่วงนี้นะ ถึงแม้ พี เอ็ม สองจุดห้า จะเยอะ แต่หัวหินอากาศดีจังเลยอะ่ะ เป็นช่วง กุมภานะ โอ้ยพี่ภัคชอบมากนะ แล้วอากาศดีๆอย่างเงี้ยพี่ภัคก็ชอบไปเดินทะเล พอไปเดินทะเลเสร็จเจอแดดอีกจ้า ทีนี้ละค่ะ โอ้โห พี เอ็ม มาสิวอุดตันก็มีหน้าขึ้นผื่นก็มาแกะสิวก็หน้าแดงดำ แถมเจอแดดเจอลมทะเลอีก หน้าหมองคล้ำนะคะ เสี่ยงและคลิกว่ามีความมีฝ้าเล็กน้อยขึ้นที่หน้าด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ภัคก็เลยจะต้องแบบเออไปตามสูตรเสาะหาว่าเฮ้ย มันมีอะไรไหม มีตัวช่วยอะไรไหมที่ช่วยในเรื่องแบบช่วยลดเลือนในเรื่องความจุดด่างดำ รอยหมองคล้ำและฝ้านิดนึงไง และวันนี้นะคะพี่ภัคก็ได้ไปเจอกับเจ้า Merci Vitamin C Plus Melasma and Dark Spot Serum ตัวนี้เนี่ยเขาเคลมมาเลยว่าเป็นสูตรฝ้าจางด่วนใน สิบสี่ วันและช่วยได้ดีในเรื่องของ Dark Spot จุดด่างดำบนใบหน้าผิวหน้าหมองคล้ำนะคะ เนื้อผลิตภัณฑ์ของเขานะคะจะมีความเป็นสีขาวๆ น้ำๆใสๆนะคะ นี่เนื้อเขาจะเป็นน้ำขาวๆขุ่นๆนะคะ เวลาที่เราทาลงบนผิวเนี่ยเขาจะซึมซาบลงไปได้ดี แล้วมีกลิ่นแบบวิตามินซี fresh fresh อยู่ด้วย ให้ความสดชื่นมากนะคะ เวลาที่ลงบนหน้าของเราแล้วปุ๊บ อันนี้ก็คือซึมแล้วนะคะ Merci Vitamin C Melasma and Dark Spot Serum ตัวนี้นะคะ เขาเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าที่มีสารบำรุงผิวที่ผ่านเทคโนโลยีขั้นสูงค่ะ ช่วยจัดการฝ้ากระจุดด่างดำได้อย่างตรงจุด พร้อมลดความหมองคล้ำนะคะ ทำให้ผิวแลดูกระจ่างใสรู้สึกได้อย่างชัดเจนเลย ด้วยอนุพันธ์วิตามินซีที่มีความคงตัวสูงนะซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างล้ำลึกผสาน พี เอช เอ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยผลัดเซลล์ผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่า เอ เอช เอ นะคะ แต่ไม่รู้สึกระคายเคือง เติมความชุ่มชื้นให้ผิวด้วยวิตามิน บี สาม ก็ตัวนี้เนี่ยก็ช่วยป้องกันการเกิดริ้วรอยได้อีกด้วย แถมยังมีสารสกัดจากเปลือกส้มที่ช่วยให้ผิวดูเรียบเนียน สรรพคุณจึงมาก โดยส่วนตัวของพี่ภัคแล้วนะ ในระยะเวลา สิบสี่ วันเนี่ยพี่ภัคก็ว่าเห็นผลได้ในระดับหนึ่งคือแบบเห็นผลได้อย่างชัดนะ ชัดเจนค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันว่ารอยต่างๆที่เรากังวลที่เราอยากให้เขาจางลงเนี่ยเขาก็จางลงเห็น ส่วนถ้าแบบเอาแบบจะบูจะบะชัดเจนเลยพี่ภัคว่าถ้าใช้หมดขวดนี้น่าจะเห็นแบบชัดเจนชัดชัดชัดเลยนะคะสำหรับหมดขวดนะคะ เจ้าตัว Merci Vitamin C Plus Melasma and Dark Spot ตัวนี้นะคะ เขามีสองไซส์ด้วยกัน ถ้าไซส์เป็นแบบขวดเนี่ย ก็หาซื้อได้ที่ Watsons Shopee Lazada นะคะ แล้วก็จะมีแบบซองด้วยนะคะ แบบซองนี้หาซื้อได้ง่ายๆเลยค่ะ ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น แบบซองราคา ห้าสิบเก้า บาท แบบขวดราคา สี่ร้อยเก้าสิบ ก็ถ้าใคร ถูกใจยังไงนะคะ ก็ลองไปหาซื้อกันได้ค่ะ แต่แบบว่าถ้าอยากลองก่อนไปลองเจ้าตัวแบบซองนะพี่ภัคบอกเลยว่าแล้วคุณจะ หลงรักมีซองที่สอง สาม สี่ ห้าและอาจจะแบบตามไปด้วยเป็นขวดหรือซ้ำไปขวดสำหรับใครที่มีปัญหานะคะฝ้ารอยดำผิวหมองคล้ำผิวไม่สม่ำเสมอเนี่ยพี่ภัคแนะนำเลยค่ะกับเจ้า Merci Vitamin C Plus ตัวนี้รับรองค่ะว่าคุณใช้แล้วจะไม่ให้ผิดหวังสำหรับใครที่ใช้น้องอยู่แล้วนะคะหรือว่าเฮ้ยดูคลิปพี่ภัคแล้วน่าสนใจอยากไปซื้อมาลองใช้เหมือนกันดีกว่านะคะแล้วมี feedback ยังไงชอบหรือไม่ชอบยังไงมาพูดคุยกันในคอมเมนต์นะคะเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะแล้ววันนี้นะคะพี่ภัคก็ต้องขอตัวจบคลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะคลิปวิดีโอหน้าพี่ภัคจะมา Paknarin Beauty อะไรอย่าลืมกดติดตามนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ นี่หน้าสดมากหัวเหม่งมากคือเพิ่งอาบน้ำกำลังจะเตรียมนอนแล้วนะคะขออภัยในความหน้าสดด้วย